แฝด แฝดมีสองแฝดนี่ เพชรพลอยกับแตนกับแตน <laughs> แฝดสอง แฝดสองคู่อยู่นี่ น่าจะถ้าอยู่ใกล้ๆ ก็ได้ไป <laughs> เจ้าเป็ด มาจับหัวเฮา เอาปาก เอาหมากแอปเปิ้ลไม่ได้ <laughs> อื้อหือ อร่อยจังเลยลูก อร่อยจังเลย อร่อยจังเลยค่ะ อร่อย ข้อยก็เลี้ยงคือลูกข้อยนี่แหมพี่น้อง ข้อยเลี้ยงหลานข้อยก็ฮักเขา ข้อยก็เลี้ยงเขาแบบอีหลีอีหลอพู้นแหล้ว เขาก็สิเป็นหลานข้อยอีหลีตั๊ว ข้อยจั่งฮักเขา เขาจั่งฮักเฮา ฮักทุกคนเลยนี่ เขาเด็กน้อยหมู่นี่ ยังว่าให้ย่าเพิ่นมาดูๆ ให้เพิ่นลึงย่า ให้เพิ่นอันนั้น เขาก็ฮู้จักได้แหละว่าย่า เขาเอิ้นย่าน่ะ เด็กน้อยสองคนนี่ ย่าลาวเว้าบ่เป็นคือข้อยซื่อๆ ลาวเว้าน้อย ลาวบ่เป็นคนเว้าหลายเว้าดูคือข้อย ข้อยก็เว้าดูนำแต่เด็กน้อยน่ะ มื้อวานนี่พาไปเล่นน้ำยังเสยเลย เขาบ่ไข้ เห็นบ่ เขาเป็นคนแข็งแรง แต่ว่าเราก็ต้องดูแลเขาอย่างดี เด็กน้อยสองคนนี่เขา ถ้าเราสอนดีๆ อ่ะ อย่างนี้เลย เพราะว่าเขาเป็นคนฉลาด ยายก็สิเลี้ยงไว้จักหน่อย จักหน่อยยายก็สิเอาเข้าโรงเรียน ไปโรงเรียนก็เขาก็สิเรียนภาษา เขาก็สินั่นดอก เฮ้ย <laughs> เอาเป่า เป่า เอาหนูเป่า อุ้ย เอาหนูเป่าสิ อุ้ย เก่งจังเลย เอาเป่าอีก เป่าอีก อะไรลูก ขา แม่ เป็นแผลอีกไหม นั่นเห็นไหม ได้แผลแล้ว ไม่ไหวแล้ว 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 มันยายบีอยู่นำเขาอยู่ ยายบีอยู่อยู่ <laughs> ข่อยกระจอบไล่เจ้า ขอบคุณค่ะ ฮะ ขอบคุณ เมื่อวานนี้ไม่รู้ใครส่งไอ้นั่นมาให้กินนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทางไลฟ์สดเลยนะคะ มาจากนู่น มีหมูยอ มีก๋วยจั๊บ ย่ากินก๋วยจั๊บไหม
ก๋วยจั๊บอะไร
เราจะต้มไหม
เอาก๋วยจั๊บเนี่ย
แม่น เราต้มเอา มาเลยจ้า เป็นตาแซ่บ เพิ่นอยาก ขอบคุณดาว 50 ดวง อย่าคิดได้ อย่าคิดได้ในวันที่ โอ้ อ่านไม่ทัน มาอีกแล้วเด้อ ซื้อนอกกันย่างออกมาหาข่อย อยากนอนเลย มาดูๆ นี่ จ้ะ ยายเก่งมากค่ะ ขอบคุณค่ะ เมื่อวานนี่ข่อยไปเบิ่งหมอลำบ้านไผ่มา ข่อยบ่ทันได้นอนได้ พากันไปเที่ยวน้ำเมื่อวานนี่ ข่อยหัวแต่นอนเมื่อคืน <laughs> พาหลานไปเที่ยว จะ <laughs> กินอะไรลูก กินอะไรน้องเพชร ระวัง